12 มกราคม 2566 ราคากวางตุ้งใบ เมื่อวานสูงสุด 10 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 10 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากวางตุ้งดอก เมื่อวานสูงสุด 14 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 2 บาท ราคากวางตุ้งไต้หวัน เมื่อวานสูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 6 บาท ราคากะหล่ำดอก เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีแต่งผล เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีไม่แต่งผล เมื่อวานสูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีม่วง เมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคากะหล่ำหัวใจ เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาคะน้าต้น เมื่อวานสูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 8 บาท ราคาคะน้ายอด เมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 17 บาท ราคาผักกาดขาวหรือลุ้ยแต่งผล เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดขาวหรือลุ้ยไม่แต่งผล เมื่อวานสูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดหอม เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาผักกาดเขียวปลี เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาผักบุ้งจีน เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาผักบุ้งน้ำมัด 25 กรัม เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งนามัด 10 กรัม เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักขึ้นฉ่าย เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาต้นหอม เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชีฝรั่ง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาผักชีลาว เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชีไทย เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคารากผักชีเมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 20 บาท ราคาใบสะระแหน่เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 20 บาท ราคาใบกระเพราเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบกุยช่ายเขียวเมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบยี่หร่าเมื่อวานสูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาใบแมงลักเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบโหระพาเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาต้นกระเทียมเมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดแก้วเมื่อวานสูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาผักกาดหางหงส์เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกกุ้ยช่ายเมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากุยช่ายขาวเมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกหอมเมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 75 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาใบมะกรูดเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบชะพลูเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาต้นตะไคร้เมื่อวานสูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 3 บาท ราคากระชายซอยเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระชายหัวเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข่าอ่อนเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข่าแก่เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงซอยเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงหัวเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท ราคาขิงอ่อนเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท ราคาพริกขี้หนูสวนหอมเมื่อวานสูงสุด 220 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 40 บาท ราคาพริกกะเหรี่ยงเมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกจินดาเขียว เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาพริกจินดาแดง เมื่อวานสูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียว เมื่อวานสูงสุด 52 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 2 บาท ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกชี้ฟ้าเขียว เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกชี้ฟ้าแดง เมื่อวานสูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสนเขียว เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสนแดง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยำขาว เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาพริกยำเขียว เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยำแดง เมื่อวานสูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกหยวก เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 20 บาท ราคาพริกเหลือง เมื่อวานสูงสุด 110 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาพริกไทยอ่อน เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาถั่วฝักยาว เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาถั่วพู เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาถั่วลันเตา เมื่อวานสูงสุด 110 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาลูกน้ำเต้า เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาบวบงู เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาบวบหอม เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาบวบเหลี่ยม เมื่อวานสูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 4 บาท ราคาฟักเขียวอ่อน เมื่อวานสูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักเขียวแก่ เมื่อวานสูงสุด 14 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะระขี้นก เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะระจีน เมื่อวานสูงสุด 32 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 2 บาท ราคามะละกอดิบ เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือพวงเด็ดขั้ว เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้วเมื่อวานสูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือม่วงเมื่อวานสูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือยาวเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือลายเมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือลิงเมื่อวานสูงสุด 33 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 33 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือสดิ้งเมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือไข่เต่าเมื่อวานสูงสุด 32 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 32 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเปราะเมื่อวานสูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น 2 บาท ราคามะเขือเหลืองเมื่อวานสูงสุด 32 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 32 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงกวาเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 38 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น 3 บาท ราคาแตงกวาอ่อนเมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 38 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น 3 บาท ราคาแตงร้านเมื่อวานสูงสุด 14 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น 2 บาท ราคาแตงไทยอ่อนเมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงโมอ่อนเมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกหวานเขียวแดงเหลืองเมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด 32 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 32 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศท้อเขียวเมื่อวานสูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศท้อแดงเมื่อวานสูงสุด 32 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 32 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศท้อแดงปนเขียวเมื่อวานสูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศราชินีเมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศสีดาเมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศเนื้อเมื่อวานสูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดฝักอ่อนเมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกระเฉดมัด 10 กรัมเมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักปลังเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกสลิดเมื่อวานสูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักหวานบ้านเมื่อวานสูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักหวานป่าเมื่อวานสูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหัวปลีเมื่อวานสูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว 35 บาทต่อกรัมวันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคาสายบัวลอกเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด A เมื่อวานสูงสุด 280 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 280 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด B เมื่อวานสูงสุด 240 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 240 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด C เมื่อวานสูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหัวไชเท้าเมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหอมแดงไม่ตัดจุกเมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 30 บาท ราคากระเทียมไทยเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด 220 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 220 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระเทียมไทยเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด 220 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 230 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด 230 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 240 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคาแครอทไทยเมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหอมหัวใหญ่ไทยเมื่อวานสูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะนาวเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด 1,200 บาทต่อ 600 ลูกวันนี้สูงสุด 1,200 บาทต่อ 600 ลูก ราคาทรงตัว ราคามะนาวเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด 1,300 บาทต่อ 500 ลูกวันนี้สูงสุด 1,250 บาทต่อ 500 ลูก ราคาปรับลดลง 50 บาท ราคามะนาวเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด 1,400 บาทต่อ 400 ลูกวันนี้สูงสุด 1,350 บาทต่อ 400 ลูก ราคาปรับลดลง 50 บาท ราคาลูกมะกรูดเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อ 5 กิโลกรัมวันนี้สูงสุด 150 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาลูกมะกรูดเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด 180 บาทต่อ 5 กิโลกรัมวันนี้สูงสุด 180 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาลูกมะกรูดเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัมวันนี้สูงสุด 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดกระด้างเมื่อวานสูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดขอนขาวเมื่อวานสูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดนางฟ้าเมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 20 บาท ราคาเห็ดนางฟ้าภูฐานเมื่อวานสูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระเจี๊ยบเขียวเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชะอมเมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกรัมวันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคาแรดิชเมื่อวานสูงสุด 85 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด 21 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 21 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดหวานเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด 11 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 11 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดหวานเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด 14 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ